สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราสองคนพ่อลูกนะครับก็จะมานำเสนอต่อเนื่องนะครับหลังจากที่เรา โฉบสารไปนะครับเมื่อวันที่สิบเจ็ด กันยายนนะครับ ตอนนี้ก็มีปัญหานะครับเพื่อนๆเนื่องจากมรสุมเนาะเราไม่คาดคิดว่าจะเข้าติดต่อกันหลายลูกต่อเนื่องนะครับ ทำให้ใบที่เราโฉบสารไปเนี่ยเริ่มขยับที่จะมีใบอ่อนบ้างนะครับ วันนี้เราสองคนพ่อลูกนะฮะก็จะมานำเสนอวิธีการแก้ปัญหานะครับ หลังจากที่ใบขยับนะครับ เราดูยังไงครับว่าใบขยับอยากให้เพื่อนๆ อยากให้น้องกล้องลองลองมาซูมดูนะครับเนี่ยครับเพื่อนๆใบอาการอย่างนี้เพื่อนๆต้องเตรียมตัวนะครับเริ่มถอดปอกนะครับเริ่มถอดปอกอย่างนี้เริ่มถอดปอกอย่างนี้ครับเนี่ยลองดูนะเริ่มถอดปอกอย่างนี้ นี่ต้องต้องระวังเตรียมตัวนะครับเพื่อนๆลองดูครับลองดูครับ นะครับอาการนี้ครับเนี่ยต้องระวังแล้วครับเนี่ย ครับประมาณนี้นะครับ ถ้าอาการนี้นะครับเพื่อนๆถ้าจากนี้ไปฝนยังตกอีกนะครับ ผมจะฉีดศูนย์ ห้า สอง สาม สี่นะครับหนึ่งกิโลนะครับต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับโฉบเพื่อจะได้ เบรกใบชุดนี้ไม่ให้กลางมากไม่ให้ไหลนะครับเพื่อจะได้มีดอกทันปลายเดือนภายภายในเดือนตุลานี้ครับหลังจากเบรกแล้วเป็นสภาพไหนเพื่อนๆลองมาดูนะครับประมาณนี้ครับ โดยรวมของผมยังใบยังไม่ไหลนะครับเพื่อนๆสังเกตไหมสังเกตไหมฮะว่าใบยังไม่ไหลนะครับยังไม่ไหล แต่เริ่มขยับครับแต่เราต้องระวังนะครับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ ถ้าเราเบรกไปแล้วนะครับเพื่อนๆใบจะมีอาการประมาณนี้นะครับเพื่อนๆลองดูใบนะครับเนี่ย จะป้อมอ้วนสั้นนะครับแล้วก็ใบขี้เร็วครับเพื่อนๆครับต้องประมาณนี้ครับ ถ้าเบรกแล้วประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ ครับมองเห็นไหมครับน้องกล้อง
เห็นอยู่ครับ
อ่าประมาณนี้นะลูกอ่าประมาณนี้ให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆต้องระวังนะครับเพื่อนๆอันนี้เราต้องการให้เพื่อนๆที่ว่าโฉบสารไปแล้วเนาะใบยังไม่ทันจะไหลออกมามากนะครับเพื่อนๆใช้ศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ หนึ่งกิโลนะครับต่อน้ำสองร้อยลิตรผสมกับยาจับใบสองตัวพอนะครับเพื่อนๆ แล้ว ฉีดไปหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ เว้นอีกสักเจ็ดวันนะครับเราใช้ ศูนย์ ห้า สอง สาม สี่อีกเจ็ดขีดบวกกับแมกนีเซียมนะครับครั้งที่สองนะครับเพื่อนๆเพื่อป้องกันการใบจะไหล ไหลเกินไปนะจะทำให้คนที่โฉบสารรุ่นนี้จะได้ดอกล่านะ เราเราต้องเอาพยายามให้ได้ดอกรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆ ต้องสู้นะครับเพื่อนๆ ครับสำหรับวันนี้เราสองคนพ่อลูกก็จะมานำเสนอแค่นี้ครับ เพื่อนๆท่านใด ชอบ ช่วยกดติดตามกดไลค์ให้เราสองคนพ่อลูกด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ